รีวิวครับผม แอล สี่สิบเจ็ด กับชุดเทอร์โบยกคันเร่งหอนนะครับผม วันนี้จะพามา เลือกเทอร์โบนะครับเผื่อตัดสินใจนะครับผม เรายก โบเล็กออกไปเลยนะครับผมเพราะว่าโบเล็กมันได้ทุกงานอยู่แล้วมันไม่ค่อยจุกจิกเพราะว่ามันเป็นโบราคาถูกมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ถ้าพูดถึงเทอร์โบแบบยกคันเร่งหอน หรือเทอร์โบใหญ่นี้ ครับ หลายๆคนก็ชอบอยากแต่หอนดังๆนะครับผม แต่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมานะครับผม เทอร์โบบางตัวหอนดังก็จริงครับแต่ผลกระทบตามมาคืออะไรความร้อนนะครับผม การทำเทอร์โบที่ดี ต้องทำแล้วรถใช้งานได้ทั้งวันนะครับผมและเครื่องไม่ร้อนมาก ถ้าเครื่องร้อนมากต้องรีบแก้นะครับผม สำหรับ คันไหนที่แบบว่าติดเทอร์โบอยู่แล้วใช้งานแล้วเครื่องร้อนร้อนกว่าแบบผิดปกติอ่ะอย่าปล่อยไว้นานนะครับผม กับปัญหาเครื่องร้อนนะครับสำคัญที่สุดเลยครับผม ติดเทอร์โบแล้วเครื่องร้อน รถบางคันใช้เทอร์โบตัวถูกเครื่องร้อนก็มีนะครับ อ่า แล้วผมก็จะมา อ่าพูดถึงเทอร์โบที่แบบยกคันเร่งหอนที่แบบยอดนิยมในท้องตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายช่างบิ๊กหรือค่ายอื่นๆก็ตามครับ ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นโบแปรผันนะครับผมนี่ คันนี้ก็เป็นโบแปรผันเหมือนกันนะครับผม ปัน จุดเด่นของเทอร์โบแปรผันก็คือติด boost ไวครับผมติด boost ไวนะครับเรื่องติด boost ไวสำคัญที่สุดแต่มันคายออกช้าครับ ถ้าโบแปรผันเราต้องมี wastegate คุมนะครับผม ถามว่ามันแรงกว่าโบทุกรุ่นไหม ผมตอบอย่างนี้เลยเกือบทุกรุ่นนะครับแต่ไม่ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าค่ายอื่นเขาอาจจะบอกว่าโบแปรผันก็คือที่สุดของ boost มาเร็วแต่ค่ายช่างบิ๊กมีตัวดีกว่านี้ครับที่ boost มาเร็วแต่ไม่ใช่แปรผัน ครับ เพราะว่าจะเป็น อีก อย่างครับที่ นิยมกันมากครับโบแปรผันแปรผันพูดกันติดปากนะครับโบแปรผันก็คือเป็นโบดีแม็กนี่แหละ อ่าเขาถอดมาโบดีแม็กบ้างโบเก่านอกบ้างหรือโบซูบารุแล้วแต่คนจะเอามาใช้นะ อ่า ก็เสียงก็ไม่วีดไม่หวานหรอกครับมันก็ได้แค่นี้แหละครับผมคำว่าแปรผันนะ ต่อให้เป็น หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า สามจุดศูนย์ ยังไงก็ไม่หวานครับ ส่วนมันโบแปรผันมันมีหลายขนาดหลายแบบครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกมันอยู่ในรถทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Toyota ทุกอย่างอ่ะ มีหมดแล้ว สำหรับ ปัญหาที่เจอกันบ่อยนะครับ ในแปรผันก็คือเรื่องความร้อน อ่า มันติดบูสต์ไวก็จริง แต่เรื่องความร้อน ครับ ถ้าช่างมืออาชีพเขาจะมีวิธีการแก้นะครับ ก็คือบาง ร้านก็จะทำเป็น wastegate ครับ wastegate ก็คือช่างบิ๊กนี่แหละครับ เป็น wastegate หรือมีค่ายอื่นครับ ที่ทำเป็น wastegate อันนี้ก็ดีครับ แก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้ แต่ถ้าไม่มี wastegate ครับ ช่างไม่เชื่อหรอกครับว่าโบตัวนั้นจะใช้งานได้ทั้งวัน ครับ ใครที่ว่าใช้โบแปรผันของค่ายอื่นแล้วเครื่องไม่ร้อน อ่า มันสามารถดันลมดัน อันน้ำได้ตลอด ผมไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าผมลองลองแล้วครับ ผมก็เคยรับจ้างมาเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะงานปั่นนะครับ เป็นงานที่หนักมาก โบแปรผันอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้น แต่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบบูทเร็วๆครับ ตอบโจทย์มากครับผมวัยรุ่นวัยรุ่นชอบบูทเร็วๆ ขึ้นตั้งแต่รอบพันสามพันสี่นะครับผม ตอบโจทย์ครับ แต่ผลตามมาคืออะไรเครื่องร้อนนะครับผม ถ้าใครขับเท้าเบามันก็ไม่ร้อนหรอกครับ แต่ถ้าเจอคนเท้าหนักๆหน่อย ร้อนแน่นอนนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นโบแปรผันนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เพื่อให้ลูกค้าพิจารณานะครับผมในค่ายช่างบิ๊ก ก็เป็นอีกโบที่ฮอตฮิตนะครับฮอตฮิต อ่าในราคาเบาๆหมื่นกว่าบาท ยกคันเร่งหอนนะครับผมมี wastegate คุมครับไว้ตัด อ่า boost เทอร์โบนะครับในรอบสูงๆนะครับ wastegate ก็อย่างที่เคยรีวิวไปคลิปก่อนๆมันไม่ได้ตัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ แต่มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ถ้าใครติดโบแล้วมีปัญหาเครื่องร้อนรีบแก้นะครับผมรีบแก้ บางคันเกาะโบเล็กเครื่องร้อนก็มีนะครับ สาเหตุที่เกาะโบเล็กแล้วเครื่องร้อนเป็นเพราะอะไร ผมก็จะพอเป็นแนวทางให้นะครับ ก็คือบางทีเทอร์โบมันปั่น ปั่นอัดเทอร์โบในรอบตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้ ครับ ก็แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเครื่องมันต้องการกินในรอบ สองพัน ในรอบ สมมติ สอง ปอนด์อย่างนี้เนาะ อ่าแต่เทอร์โบตัวนั้นมันไม่สามารถทำกำลังเทอร์โบใน สอง ปอนด์ในรอบเครื่อง สองพัน ตรงนั้นได้ มันก็อาจจะทำให้มันไม่สมดุลกันครับ มันไม่สมดุล ทำให้ปัญหาเครื่องร้อนหรือรถไม่แรงนะครับ แต่พูดถึงเทอร์โบเล็กมันไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้ว ครับเทอร์โบเล็กไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้ว ยกเว้นแต่บางคันใส่เทอร์โบเล็ก เว้นบางคันนะครับผมใส่เทอร์โบเล็กแล้วร้อน บางทีลองเปลี่ยนโบดูนะครับผม ก็พอเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนเสียงหอนในแต่ละค่ายก็ ไม่เหมือนกันนะครับผมอยากให้ลูกค้าลองฟังดีๆนะครับผมอันนี้เป็นท่อสามนิ้วมันก็จะออกฟีดฟีดหน่อยอ่าเสียงใสๆหน่อยแต่ไม่หวานนะครับผมหวานก็บอกหวานนะครับฟีดฟีดใสๆก็ใสๆนะ อันนี้ลูกค้ามาจากอุบลนะครับผมมาจากอุบล เป็นช่วงยุคโควิดด้วย แต่ลูกค้าตอนแรกลูกค้าต้องการเสียงหอนๆดังๆนะครับช่างก็เลยอัดบูสต์เข้าไปหนักๆนะครับผมแต่ปัญหาที่ตามมาคือเครื่องมันร้อนนะครับ การเลือกโบที่ดีครับเลือกตามงานครับอย่าเลือกอยากได้แต่เสียงหอนเลยครับผม หอนดังแต่รถทำงานไม่ได้ทั้งวันแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผมไม่ได้นะครับผม เทอร์โบไม่ผ่านนะถ้าหอนดังแล้วรถทำงานไม่ได้ พอผมเห็นลูกค้า แบบที่ติดเทอร์โบเองแล้วมาถามช่างว่าเออปัญหาเรื่องความร้อนมันเป็นเพราะอะไรบางอย่างครับมันเป็นอาชีพใครอาชีพมันนะครับผมบางอย่างเราก็บอกไม่ได้ครับถ้าไม่ซื้อของเรา ครับช่างโพด ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมเทอร์โบที่ดีต้องทำงานได้ทั้งวันและเครื่องไม่ร้อนมาก นั่นแหละครับผมก็คือสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าร้อนผิดปกติต้องรีบแก้นะครับผมปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับผม ชาร์ปละลายนะ บอกไว้ก่อน โดยเฉพาะรถรุ่นเก่าๆนะครับผมปัญหามันเยอะครับ ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ครับรถรุ่นใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นฝาสูบลูกสูบมันยังแน่นฟิตเปี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่มันไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกหรอก อ่า แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าสี่เจ็ดอย่างนี้สามหกตัวเก่าๆอย่างนี้โอ้โหถ้าทำโบไม่ถึงหรือว่าทำสเปคโบไม่ถูกกับจุดจุดงานนั้นนะครับ ความชิบหายมาเยือนเลยนะครับผมต้องบอกว่าชิบหายเลยครับผม นี่ครับเสียง เดี๋ยวเราให้ช่างโพดรีวิวเสียงหน่อย เอาเสียงครับ จอดเบิ้ลยังหอนขนาดนี้ครับทำงานหอนดังแน่นอนนะครับผมส่งงานครับลูกค้าอุบลนะครับผม นี่ขอบคุณครับแต่รถกระพือแล้วน่าจะเรื่องปั๊มนะครับผม ต่อไปปัญหาที่ตามมาน่าจะเป็นปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ มันกระพือมันเดินหอบแล้วอันนี้ไม่ได้ตั้งนะครับผมมันเดินเองโดยธรรมชาตินะครับเป็นที่ปั๊มนะครับผม โอเคครับส่งงานครับผม